รุ่งอรุณเชิดชัน ที่ฝันไฟ อุ่นเอ่ยอุ่นไอแสงแห่งระวี เสียงนกขับขานหวานปานดนตรีขับกล่อมชีวิตให้ชื่นใจ รุ่งอรุณเริ่มแล้วชีวิตใหม่ อุ่นเอ่ยอุ่นไอรักและหวังดี ซึ้งใจจดจำน้ำมิตรไมตรีไม่มีพรมแดนขีดขั้นแบ่งคน ปรารถนา ถึงวันสดใสในสากล
สวัสดีค่ะดิฉันคิดว่าในช่วงเวลานี้เป็นนิมิตหมายที่ดี ที่มีปรากฏการณ์ดีๆเกิดขึ้นในขบวนการต่อสู้ ของฝ่าย ที่สนับสนุน ประชาธิปไตยแบบสากล แต่ว่า สิ่งดีๆที่เกิดขึ้นนั้นมันก็ยังไม่ได้อาจที่จะทำให้เรา มีความสบายใจ เพราะมันก็มีสิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้นด้วยดังนั้นวันนี้ดิฉันก็คิดว่า เพื่อที่จะทำให้ปรากฏการณ์ที่มันเกิดขึ้น ที่มีทั้งดีและไม่ดีนั้นดิฉันก็จะขอพูดในประเด็นที่ว่าการเดินสองขาของขบวนการประชาธิปไตย แล้วก็เราจะแตกประเด็นเป็นสองส่วน ก็คือส่วนของการเริ่มหนทางใหม่ ในภาครัฐ เดินทางไปสู่การ ได้อำนาจรัฐ ในภาครัฐ และอีกส่วนหนึ่งก็คือการเดินต่อไป ของภาคประชาชน ดังที่เราได้จั่วหัวเรื่องการเดินสองขา แน่นอนคือ ขบวนการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยของประชาชนไทย โดยเฉพาะถ้าเราเริ่มจาก ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า อีกไม่กี่วันเราก็จะครบ เก้าสิบ ปี แล้วก็อีกไม่นานก็อาจจะครบ ร้อย ปี ในช่วงเวลาเหล่านี้เนี่ย มันมีเส้นทางหนึ่งที่แน่วแน่ ก็คือขบวนการในการที่จะเดินไปสู่เป้าหมาย ของระบอบประชาธิปไตย แบบอารยประเทศ นั่นก็คืออำนาจเป็นของประชาชน คนเท่าเทียมกัน ให้ประเด็นสิทธิเสรีภาพ และความเท่าเทียม เป็นเรื่องสำคัญ เพื่อที่จะนำมาซึ่งลดความเหลื่อมล้ำในปัญหาเศรษฐกิจและสังคมต่อไป อันนี้ก็คือเป้าหมายเดียวกันทั้งหมดในระยะเวลา เก้าสิบ ปี บางครั้งฝ่ายที่ต้องการประชาธิปไตย ก็ดูเหมือน จะชนะ แต่ว่า บางครั้ง แล้วก็เป็นส่วนมากด้วย ก็กลายเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ แม้น ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองสี่เจ็ดห้า คณะราษฎรจะมีอำนาจอยู่ประมาณ สิบห้า ปี พอ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ก็จบ นะ อันนั้นก็เป็นตัวอย่าง ของการที่ว่าขบวนการต่อสู้แม้จะได้อำนาจรัฐ แต่มันก็ไม่ได้ดำรงอยู่ถาวร หากไม่มี ขบวนการของประชาชน เป็นผนังทองแดงกำแพงเหล็ก ในการที่จะปกป้องคุ้มกัน ดังนั้นเราจึงใช้คำว่าเดินสองขา นะ ก็คือ ในการต่อสู้โดยสันติวิธี แน่นอนก็คือ เข้าสู่ระบบ ของระบอบแม้จะปลอมๆก็ตาม ก็คือในระบบการต่อสู้ ในรัฐสภา แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนั่นก็คือนอกเวทีรัฐสภาก็เป็นเวทีของประชาชน การใช้ได้รับชัยชนะในเวทีรัฐสภา แต่ถ้าไม่มีขาของประชาชนเข้มแข็ง ไม่มีทาง คุณชนะเลือกตั้ง คุณได้เป็นรัฐบาล คุณก็ถูกจัดการ เหมือน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ นะ เหมือน สองพันห้าร้อยสิบเก้า แล้วก็เหมือน สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ แล้วก็มันมาเหมือน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า และ สองพันห้าร้อย ห้าสิบเจ็ด เราจะเห็นการทำลาย อำนาจรัฐที่ได้มา จากการเลือกตั้งในระบอบประชาธิปไตย และก็ขบวนการประชาชนก็ถูกทำลายไปด้วย ดังนั้นต้องมีความเข้มแข็งทั้งสองอย่าง คุณได้รับชัยชนะในการเลือกตั้ง แต่ถ้าขาของภาคประชาชนฝ่ายประชาธิปไตยไม่เข้มแข็ง คุณก็ยากที่จะอยู่ได้ และขาของประชาชนในฝ่ายประชาธิปไตยที่เข้มแข็งก็สามารถแปรสภาพเป็น voter เพื่อให้ได้ชัยชนะในรัฐสภาด้วย ดังนั้นเรียนใช้คำว่าการเดินสองขาของขบวนการประชาธิปไตยเป็นสิ่งจำเป็น และจะต้องเข้มแข็งทั้งสองทาง มีอย่างเดียว ก็ ยังไม่เพียงพอ นะฮะยังไม่เพียงพอ ปรากฏการณ์ในช่วงไม่กี่วันนี้มันเหมือนสร้างความหวังให้นะนั่นก็คือการเริ่มเดินทาง ครั้งใหม่ ในเวทีภาครัฐอันได้แก่ปรากฏการณ์คุณชัชชาติ ที่ได้รับชัยชนะจากการเลือก ผู้ว่ากทม มันดูเหมือนให้ความหวัง ให้ความสุข กับประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งในขบวนการฝ่ายประชาธิปไตย อาจจะไม่ถูกใจคุณชัชชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ต้องยอมรับว่าคุณชัชชาติ เป็นฝ่ายที่ถูกกระทำจากการทำรัฐประหาร แล้วก็ตัดสินใจเลือก เดินทางใหม่อีกครั้งหนึ่งไม่ยอมแพ้แต่มาเลือกเดินทางใหม่ เพื่อเข้าสู่ส่วนของภาครัฐ แต่ยังไม่ใช่เวทีรัฐสภา เพราะ คุณชัชชาติคนเดียว พร้อมด้วยเพื่อนก็ทำได้ คือตามกำลังความสามารถอันนี้ก็เป็นปรากฏการณ์ของ การเลือกเดินทางใหม่ ของคุณชัชชาติ ซึ่ง น่าจะเป็นแบบอย่างและน่าจะเป็นความหวังของฝ่ายขบวนการประชาธิปไตย นะอีกคนหนึ่งก็คือสดๆร้อนๆคุณณัฐวุฒิใสเกลือ เข้าไปเป็นผู้อำนวยการของครอบครัวเพื่อไทย ซึ่งถือว่าเป็นองค์กรมวลชน ของพรรคเพื่อไทย เพื่อจุดมุ่งหมายที่จะให้ได้ชัยชนะ ในการเลือกตั้งของพรรคการเมืองฝ่ายประชาธิปไตย นี่ก็เป็นการเดินทางใหม่ ของคน สองคนที่เป็นตัวอย่าง แล้วก็น่าจะเป็นแรงบันดาลใจว่า นอกจากการเข้าสู่วิถีทางรัฐสภาแบบเดิมๆการจะเข้าสู่โครงสร้างอำนาจรัฐและมีบทบาท นั้นเนี่ยก็อาจจะทำได้หลายทาง ตามเหตุปัจจัยตามความเหมาะสมแต่ละคนอย่างคุณณัฐวุฒิก็ ถูกลงโทษ ไปเป็นสมาชิกพรรคก็ไม่ได้ไม่มีตำแหน่งทางการเมืองแต่ก็เลือกที่จะไปสนับสนุนพรรคการเมือง โดยโดยวิถีทางของการเป็น อยู่ในส่วนสำคัญของครอบครัวพรรคเพื่อไทยซึ่งสนับสนุน พรรคเพื่อไทยนั่นแหละ นะคะ นี่ก็เป็นทางเลือก ของคนสองคน อาจจะมีคนเห็นด้วยหรือมีคนไม่เห็นด้วยอันนี้ก็แล้วแต่ วันเวลาอนาคตจะ พิสูจน์ ว่าเขายัง รักษาเป้าหมายเดิม คือไม่ได้ไปทำเพื่อผลประโยชน์ตัวเองหรือเปล่า เพราะว่าในขณะเดียวกันก็จะมีคนบางส่วน ซึ่งถูกกระทำแต่กระโดดข้ามไปเลย กระโดดข้ามไปอยู่ในฝั่ง ของอีก ฝากหนึ่งเลยก็คือ การทำขบวนการทำรัฐประหารแล้วก็เครือข่ายอำนาจนิยมจารีตนิยมทำหมู่บ้านเสื้อแดงบ้างแล้วก็เพื่อประจบ นายเก่าไม่รู้มีจริงแค่ไหนก็ไม่รู้นะแล้วก็ไปทำเป็นหมู่บ้านแบบใหม่ อันนั้นเป็นการเดินทางใหม่เหมือนกัน แต่ของคนที่ ไม่มีเป้าหมายและไม่มีอุดมการณ์เราก็จะไม่ไม่ไปใช้เวลาอันนี้นะฮะเพราะว่านี่ไม่ใช่แบบอย่างนี่เป็น ตัวอย่างที่ให้เห็นว่าคนที่ถูกกระทำ และยากลำบากนั้นเนี่ยจะตัดสินใจไม่เหมือนกัน ส่วนที่ยังรักษาเป้าหมาย กับส่วนที่ไม่ถือเป้าหมายเป็นสำคัญนะเพราะว่าทั้งหมดนี้มันจะพิสูจน์คนก็คืออยู่ที่จุดยืน และอยู่ที่ว่า อุดมการณ์ ยังรักษาเหมือนเดิมหรือเปล่าหรือว่าไม่เอาแล้วทั้งจุดยืนทั้งอุดมการณ์เอาผลประโยชน์ตัวเองเป็นหลัก นี่คือการเริ่มเดินทางใหม่ นะที่เข้าไปอยู่ในส่วนของโครงสร้างอำนาจรัฐ แต่อีกส่วนหนึ่ง ก็คือที่ดิฉันอยากจะให้ เป็นการบ้านของ ท่านท่านผู้ฟังที่เราจะต้องช่วยกันขบคิด ก็คือการเดินต่อไปของภาคประชาชน คือมีคนเดินทางใหม่ แต่ว่า คนที่ไม่ได้เดินทางใหม่เช่นยกตัวอย่างเช่นออย่างดิฉัน หรืออย่างแกนนำมวลชนอื่นๆซึ่งอยู่ในการ ต่อสู้ในเวทีนอกรัฐสภา ไม่ไม่ได้ไปเริ่มเดินทางใหม่แต่ยังอยู่บนถนนสายนี้อยู่ คือเป็นขบวนการต่อสู้ของประชาชน นอกรัฐสภา นี่ก็จะต้องเดินต่อไปไม่ใช่นั่งหยุดดู อ้อดูว่า คุณชัชชาติ จะช่วยอะไรได้บ้าง คุณณัฐวุฒิอาจจะไปทำ แล้วมันก็มีผลดียังไงบ้าง ไม่ใช่ นะ นั่นเป็นคนส่วนหนึ่ง ซึ่งอยู่ในกลุ่มที่จัดอยู่ในกลุ่มนี้ ก็คือ เราต้องเดินต่อไป ในส่วนของภาคประชาชน แต่เราจะเดินอย่างไร เดินที่ ให้ได้ประโยชน์ มากที่สุด ให้ได้แนวร่วมมากที่สุด สูญเสียน้อยที่สุด ในอดีต เรามีการจัดทำม็อบขนาดใหญ่ ในการเรียกร้องคนมาก มากมายมหาศาล เรียกว่าแต่ละครั้งนับแสนแดนยังไม่พูดเรื่องของ สิบสี่ตุลาหนึ่งหกเพราะนั่นมันเป็นม็อบของ ฝ่ายจารีตนิยม เข้ามามีส่วน ในฐานะครอบงำด้วย นะมันก็ผนึกกำลังทั้งจารีตทั้งเสรีนิยมทั้งสังคมนิยม นะมันก็มากมาย แต่ว่าในส่วนของฝ่ายเสรีนิยม และอุดมการณ์ประชาธิปไตยเนี่ยเรานับ จากการ ต่อต้านรัฐประหารสองห้าสี่เก้า นะมาจนถึงปัจจุบัน นะก็เรียกว่า สิบห้าสิบหก ปีมานี้เอง นะใน สิบห้าสิบหก ปีมานี้เนี่ย เรามีการขับเคลื่อนที่เป็นขบวนใหญ่ แต่ว่า เราก็ต้องยอมรับว่ามีการสูญเสียแต่ละครั้งเนี่ยมากมายไม่ว่าจะเป็นการที่ถูกปราบปราม เข่นฆ่า นะแล้วก็จับกุมคุมขัง ดำเนินคดี ที่สำคัญคือคนตายและคนบาดเจ็บมีเป็นจำนวนมาก นะแน่นอนเราอาจจะไม่ถึงกับแบบรวันดา แต่ว่าในประเทศไทย นั้นก็ไปพูดที่ ไอ ซี ซี ก็คือ คุณดูตัวเลขแต่ละครั้งอาจจะไม่มาก แต่มัน มันเป็นการผลิตซ้ำการทำซ้ำ ฆ่าซ้ำจับซ้ำเนี่ย ในทัศนะดิฉันเนี่ยมันรุนแรงกว่าการตายครั้งเดียว นะเพราะว่า ไอ้การผลิตซ้ำเนี่ยมันกด นะประเทศชาติประชาชน ลงไป ไม่สามารถเงยหน้าอ้าปากพอจะเงยหน้าขึ้นมาก็ กดซ้ำลงไปอีก นะสำหรับประชาชนไทย ซึ่งส่วนมากเกิดทั้งหมดก็เป็นผู้รักสันติไอ้ประเภทที่ว่า จุดประทัดบ้าง จุดพลุบ้างได้ยังถือว่าเขารักสันตินะเขาไม่ได้ลากอาวุธมายิง ไม่มีค่ะ ไม่มี ดังนั้น นะในส่วนนี้เนี่ย มันได้มีการปรับปรุงพัฒนาของเยาวชนรุ่นใหม่ หลังจากที่มีการสูญเสียมากมาย นะ ในปี ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม โดยเฉพาะ ห้าสาม นะจัดการทั้งแกนนำ ทั้งระดับ ส่วนกลางระดับส่วนจังหวัด มาจนกระทั่งถึงปี ห้าเจ็ด การกดและก็การจัดการโดยเฉพาะการสูญเสีย บาดเจ็บล้มตายของประชาชนเนี่ย ก็มีการปรับให้ใช้แฟลชม็อบนะใน ในสถานการณ์ใหม่ในปี หกสี่ ซึ่งก็ดูเหมือนดี ในปลายปี หกสาม แล้วก็ในระหว่างปี หกสี่ แต่ผลที่เกิดขึ้น ก็ปรากฏว่านะผลที่เกิดขึ้นเนี่ย แกนนำ ถูกจัดการ แล้วคดีความคือประชาชนอาจจะ บาดเจ็บล้มตายน้อย สูญเสียน้อย แต่คนที่มาเป็นแกนนำ และประชาชน แกนนำเล็กๆส่วนหนึ่ง คนที่ออกมาต่อสู้อย่างสันติวิธีถูกกระทำ อย่างอำมหิตเนี่ยในทัศนะของดิฉันคือการถูกจับกุมคุมขัง แล้วก็การใช้คดีความซึ่ง ดูไม่มีเหตุผล ในช่วงหลังๆนี้ เราก็จะเห็นคดีหนึ่งหนึ่งสอง คุณพูดแบบนักวิชาการ นะ คุณก็โดน คุณแต่งตัว คุณแต่งตัวอาจจะเป็นการเลียนแบบหรือล้อเลียน จำนวนหนึ่งอะนะ ก็โดน ถามว่าในทัศนะดิฉันเนี่ยมันผิดหนึ่งหนึ่งสองไหมมันไม่เข้าแน่นอน เพราะดิฉันไม่ต้องอ่านคุณก็รู้ ว่าความผิดหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยเป็นความผิดต่อองค์พระมหากษัตริย์พระราชินีรัชทายาท เท่านั้น แล้วมันต้องเป็นความผิดจริง ในประเด็น ซึ่ง ที่จับจับกันหรือเด็กทำโพ แล้วซ้ำร้าย นะไม่ให้ประกัน ให้ประกันก็เป็นเงื่อนไขที่ไปติดกำไลข้อเท้าไม่ให้ออกจากบ้าน คือ ไม่ได้ฆ่าประชาชนเพราะว่าแกนนำ ไม่ได้ทำให้เขาถูกฆ่าแต่ว่ามาจัดการกับ กลุ่มแกนนำที่เป็นเยาวชน และก็ที่ไม่เป็นเยาวชนทั้งหลายเนี่ยอย่างอำมหิต หลายคนอาจจะดีใจที่คุณชัชชาติได้รับชัยชนะในการเลือกตั้ง หลายคนอาจจะดีใจที่มีพรบคราฟต์เบียร์นะพรบของเรื่องของ แอล จี บี ที สมรสเท่าเทียมได้ อันนี้มันไม่ได้เกี่ยว กับโครงสร้างอำนาจรัฐ เลย ที่ได้เนี่ย แล้วคุณชัชชาติก็ยังเข้าไปเป็น ส่วนหนึ่ง ที่แม้จะมาจากการเลือกตั้งแต่ต้องอยู่ภายใต้ การกดทับของโครงสร้างอำนาจรัฐใหญ่ คุณชัชชาติมาจากการเลือกตั้ง แต่ต้องไปก้มหัว อยู่กับคนที่มาอย่างไม่ชอบธรรม อาจจะดูเป็นการแสดงกันก็ได้ เพื่อไม่ให้มันมีปัญหาแต่เดนอยากให้ระลึกไว้ว่า ชัยชนะ แบบนี้เนี่ย มันเป็นชัยชนะที่ต้องสะสมมันยังเป็นระยะยาวคำถามก็คือในส่วนของประชาชน เราจะนั่งรอแบบนี้ไม่ได้ก็ต้องเดินต่อ จะเดินต่ออย่างไร ดังที่เดนบอกว่า ประมาณถ้าใช้เป็นศัพท์ แบบเก่าก็คือมีเหตุผลได้ประโยชน์ไม่ได้ประโยชน์ไม่ต้องทำนะแล้วก็รู้ประมาณก็คือไม่ให้เกิดความเสียหาย แต่มันก็ยาก มันก็ยากนะคะเพราะว่ายกตัวอย่างเด็กเขาบอกทำโพลอ่ะ เขาไม่ได้คิดว่าการทำโพลเนี่ย มันจะ ผิดตรงไหน หรือการแต่งตัว บางอย่างเนี่ย มันจะผิดตรงไหน ยังอยากจะเตือน มายังโครงสร้างรัฐ จะเป็นตำรวจอัยการหรือ กระบวนการยุติธรรมตั้งแต่ต้นน้ำจนปลายน้ำที่มีการแก้ไข ในเรื่องของการถวายพระเกียรติยศเพิ่มขึ้นมา ดิฉันว่าที่ทำทำกันอยู่เนี่ย ทำให้เสื่อมนะ ทำให้เสื่อมนะ คือคุณไม่มีเหตุผลน่ะ คุณปกครองประชาชนเพื่อให้เขากลัวและกำราบ มันสร้างความเกลียดชัง แล้วคำถามว่ามันจะได้ตามนั้นไหม ผู้ปกครอง ที่ฉลาด เขาทำให้คนรัก แต่ผู้ปกครองที่โง่เง่า จะทำให้คนกลัว แล้วทำให้คนเกลียด แล้วก็จะเกิดการต่อต้านอย่างไม่รู้จบ คุณกระทำ กับเด็กคนหนึ่งได้ คุณว่ามีเยาวชนจำนวนมากมายแค่ไหนในประเทศนี้ หรือคุณกระทำกับพรรคการเมืองยกตัวอย่างเช่นที่แล้วมา คุณไม่ชอบระบอบทักษิณ คุณจัดการไทยรักไทยก็ได้พลังประชาชน แล้วก็ได้เพื่อไทยอ่ะโอเคคุณจัดการต่อไปอีก คุณจัดการแม้กระทั่งนายกปู อ่ะตอนนี้มีคุณอุ๊งอิ๊งออกมา แม้กระทั่งจะอำมหิตอย่างนี้ถามว่าคนกลัวไหม ไม่กลัว พรรคการเมืองก็ไม่กลัว คนรุ่นเก่าก็ไม่กลัว เยาวชนก็ไม่กลัว และดังที่บอกว่าเวลา มันเป็นของเยาวชนและของประชาชน การทำให้คนเกลียด การทำให้คนกลัว มันก็มีต้องมีการต่อต้าน และผู้มีอำนาจ ที่ปกครองประชาชน แล้วก็ทำให้คนเกลียดกลัวแล้วมีการต่อต้านตลอดไปเนี่ย ถามว่า อันนี้เนี่ย นะฮะเป็นการทำให้เกิดความมั่นคง คุณพูดคำหนึ่งก็มั่นคงสองคำก็มั่นคงชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ท่านถามว่ามันจะมั่นคงตรงไหน เพราะคุณทำให้ทั้งเกลียดทั้งกลัว และทำให้คนอยากมาต่อต้าน ดังนั้น สิ่งที่คุณทำกันทั้งหลายเนี่ยมันมันทำให้เกิดผลตรงข้ามทั้งหมด ทำให้คนต่อต้านมากขึ้น ทำให้คนไม่กลัว ทำให้ ไม่มีความมั่นคงในประเทศนี้ หรือแม้กระทั่งชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ก็ไม่ได้มีความมั่นคง หรือถ้าคุณคิดว่าเรื่องบางเรื่อง เป็นการสนับสนุน นะ ในการถวายพระเกียรติยศเรียนว่ามันไม่ใช่มันตรงข้าม ดังนั้น นะคะ ในส่วนของภาคประชาชน มันก็ต้องเป็นการบ้าน ว่าจะมี การปรับ ในการเดินต่อไปอย่างไร ให้มีการสูญเสียน้อยที่สุด เดียนจะไม่โทษ กลุ่มต่างๆที่มีการทำ แล้วหลายคนไม่เห็นด้วย เดียนคิดว่า ในกลุ่มคนเหล่านั้นไม่ว่าจะเป็นทะลุแก๊สหรืออะไรก็ตามเนี่ย ที่เขาพยายามทำ เพราะว่าเขาอยากจะบอกว่า ประชาชนต้องการต่อต้านนะ จะให้อยู่เฉยๆให้เพื่อนอยู่ในคุก แล้วทุกคนกลัวยอมสยบเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ แต่ทั้งหมดดิฉันยังยืนยันว่า ในทัศนะดิฉันยังเป็นสันติวิธี ตราบใดที่เขาไม่ก่อตั้งกองกำลังอาวุธ มายิง แบบที่คุณขนาดใช้ปืนแม้จะเป็นปืนที่เป็นเป็น กระสุนยางก็ตามแต่การประทับยิงตรงๆไปนั่นเนี่ยมันก็ ไม่ถูกต้องแล้วมันก็ไม่ใช่วิธีการปราบปราม ดูแลประชาชนแบบสันติวิธี การกระทำ ของภาครัฐ ทั้งในระบบยุติธรรมทั้งหมด ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำในขณะนี้ในทัศนะดิฉันเป็นการยั่วยุ ให้ประชาชนโกรธแค้นชิงชังและต้องการต่อต้านอย่างถึงที่สุดแต่ดิฉันก็อยากจะเตือนว่า ทำอย่างไร ให้ได้ประโยชน์สูงสุดสูญเสียน้อยที่สุดเพราะว่า เส้นทางนี้ของเรายังยาว ส่วนที่อยู่พรรคการเมือง ในฝ่ายประชาธิปไตยดิฉันก็สนับสนุน เพราะว่าเมื่อคุณจัดการต้องการจัดการกับระบอบทักษิณมันก็เกิดพรรคการเมืองอื่นขึ้นมา ในสายประชาธิปไตย ดังนั้นนี่ก็คือ การไม่ยอมแพ้ในเวทีรัฐสภา และก็การไม่ยอมแพ้ ในนอกเวทีรัฐสภาของประชาชนค่ะ ก็ขอให้ การบ้านนี้เนี่ย เป็นสิ่งที่เราต้องช่วยกันคิดมากกว่า ที่จะมาโจมตีว่า ท่วงทำนองแบบนี้ไม่ดี หรือวิธีแบบนี้ไม่ดี ช่วยกันคิด ทำอย่างไรให้ได้ประโยชน์สูงสุดและก็สูญเสียน้อยที่สุดค่ะ